คลิปวิดีโอในวันนี้นะครับเราทำการเล่น Minecraft Pixelmon กันอีกแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่า Pixelmon ในวันนี้นะครับผมผมจะทำการค่อยๆฟาร์มซึ่งภารกิจใน part แรกของเรานะครับนั่นคือการกลายร่างเจ้าฮิโตคังเงะของเรานะครับให้กลายเป็นร่างที่ สอง แล้วก็ทำฟาร์ม Apricorn ได้ แล้วก็หาหมู่บ้านให้เจอนะครับนี่คือภารกิจแรกที่เราต้องทำสามอันนี้ผมทำได้หรือเปล่าใน part นี้ไปดูเลยครับผมไปฝากไลค์ผมหน่อยนะครับถึงห้าร้อยไลค์ไปดูกันเลย สวัสดีครับ Minecraft Pixelmon กันอีกแล้ว โอ้โห เริ่มต้นใหม่ รอบนี้ผมขอแบบผมขอไม่ทิ้งโปรเจกต์แล้ว อันนี้ผมสาบานเลยนะ คือการคือผมทิ้งโปรเจกต์มาหลายรอบเพราะว่ายอดวิวมันต่ำไป อันนี้เราพูดกันก่อนนะครับ แต่รอบนี้แน่นอน เราจะไม่ทิ้งโปรเจกต์กันเพราะว่าเราทำช่องเป็นช่องใหม่นะครับ ช่องเก่านี่ก็คือแบบให้มันกลายเป็น reaction ไปนะครับ อันนี้คือสิ่งที่มันจำเป็นมาก เอาล่ะ วันนี้ Minecraft Pixelmon กันเหมือนเดิมนะครับ Pixelmon ในวันนี้นะครับเราก็ทำการเล่นอยู่คนเดียวนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะมีเพื่อนมาเล่นด้วย แต่ไม่ใช่วันนี้แต่เป็นวันอื่นโอเค ตอนนี้มีความเจ๋งของ Minecraft Pixelmon ของผมนะครับก็คือว่ามันเป็น mod เวอร์ชันแบบ mod เวอร์ชันใหม่เว้ยแล้วมันจะมีสิ่งที่เรียกว่านี่เจ้าเสาสัญญาณแบบนี้นะครับมันคือเสาสัญญาณที่เรียกว่ามันจะทำการให้ของเรามาอย่างเงี้ยเห็นไหมพวกเบอร์ร่งเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้โหพอวิ่งผ่านปุ๊บมันก็จะให้แบบเบอร์รี่มา แล้วก็ให้ egg สองโล egg สามโลเฮ้ยโอ้โหโคตรดีบอกเลยเขาเรียกว่ามันเป็นวิธีใหม่ของโปเกมอนนะครับก็คือวิ่งไล่ตามเก็บเสาสัญญาณของโปเกมอนโกเนี่ยวิ่งเก็บก็ได้ของมาเยอะแยะมากมายนะครับก่อนอื่นนะครับโปเกมอนที่เราเลือกมานี่เลยเจ้าชาลิซัสนะครับผมหรือว่าเจ้าฮิโตคังเงะของเรานั่นเองซึ่งน้องฮิโตคังเงะเนี่ยความสามารถของน้องเราก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับว่าตอนโตนั้นสามารถที่จะแปลงร่างเป็นเมกาได้แล้วก็บินได้ด้วย คือที่ผมเลือกเขามาเนี่ยเพราะมันบินได้ครับคือคือไม่ได้เลือกเขามาเพราะอะไรหรอกเพราะบินได้อย่างเดียวอันนี้แหละคือประโยชน์ฮิโตคังเงะเว้ยในความคิดผมนะก็คือแบบมันบินได้ผมก็เลยแบบอ่ะเลือกมาก็ได้วะโอเคครับงั้นเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตนะครับตัดมงตัดไม้ก่อนนะครับเพื่อเริ่มการคลิปแบบ easy โหและคือเวอร์ชันนี้เป็นของเวอร์ชันเก่าเว้ยซึ่งผมไม่ได้เล่นเวอร์ชันเก่ามานานมากนะ เฮ้ยและตาตาหูและตาตาเวลสิบหกกูจะเอาไปสู้กับตัวอะไรได้นอกจากคอยคิงมาขอขุดหินก่อนเล่นแบบเน้น speedrun นะครับปั๊บ มาครับเน้นแบบ speed เน้นแบบ speed มีหนังสือโปเกมอนด้วยนะครับ task book กด R เพื่อเอาโปเกมอนออกมาอ่ะมันคือ task book ว่าเราควรทำอะไรบ้างนะครับต่อไปกด shift เนี่ย task book หา village ให้เจอหาอะไรพวกนี้ให้เจอเนี่ยคือ task book ว่าแบบว่าเราควรที่จะทำอะไรนะครับซึ่งภารกิจของเราก็คือแบบผมอยากจะทำตามเนี่ยทำตามหนังสือนี้ให้หมดเลยว่าเราควรทำอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะลองขุดตามหนังสือนะคือ shift แล้วก็ขุดเนี่ยอุ้ยเคมันขุดทั้ง chunk ได้เฮ้ยขอบคุณครับนี่กดติ๊กไปก่อนเลยเพิ่งรู้ว่าเนี่ย mod นี้คือแบบความเจ๋งของมันคือมันสามารถขุดทั้ง chunk ได้แบบเมื่อกี้เลยนะครับคุณเห็นป่ะคือแบบขุดทีเดียวหมด chunk อะเฮ้ยโหแต่แต่ทีเดียว pickaxe หายเลยนะครับคือสามารถกด shift เพื่อขุดทั้ง chunk ได้เค เอาว่ะเอาว่ะ mod นี้มันมาว่ะขอขุดเหล็กก่อนนะช่วงนี้เหล็กขาดแคลนอยู่ขอเหล็กเยอะๆก่อนไม่ได้เอาเหล็กทำชุดเกราะนะครับเอาเหล็กทำอุปกรณ์อื่นเนี่ยโอเคได้หินกับเหล็กมาพอตัวแล้วครับขึ้นบนดีกว่าฮะไม่น่ามีอะไรอยู่ข้างล่างแล้วเออตรงนั้นตัวแล้วว่าเหมือนซอมบี้เลยถามจริงว่าโลกโปเกมอนนี่มีซอมบี้ด้วยเหรอเนี่ยฮะข้างหน้าเห็นป่ะทุกคนเหมือนเป็นแบบหลุมฝังศพแล้วมีพวกซอมบี้อยู่อะอาร์ฮงตัวนี้เออโปเกมอนโด เอออ๋อเป็นวิญญาณเฮ้ยซอมบี้เดี๋ยวกูถามกูถามจริงเออบอนโซนะครับหรือว่าบอนนี่แปลว่ายึดติดนะครับผมอ่ะฮะก็บอนโซก็คือแบบอารมณ์แบบวิญญาณที่ถูกยึดติดไว้แถวนี้นะครับซึ่งอยู่ในแถวสุสานโอ้โห ไม่ยุ่งดีกว่าเผื่อผมกุดสุสานมีอะไรออกมาไหมไม่มีโอเคซึ่งภารกิจของเรานะครับก็คือว่าเราต้องทำการตามหาพวก center ให้เจอนะคืออยากเจอพวกโปเกมอน center มากแล้วก็แบบคือแหล่งอาหารเราอะส่วนใหญ่มันอยู่ที่โปเกมอน center เว้ยเพราะฉะนั้นผมต้องหาโปเกมอนซิกแซกเวลสิบหกแต่ละตัวมีเวลปกติให้ผมไหมเวลที่ที่เวลที่แบบเราสามารถสู้ได้อะไม่ใช่แบบอะไรอย่างเงี้ยดู task book ดิเขาบอกว่าสามารถกด shift นะครับที่โปเกมอนเพื่อทำการดู อี วี ได้อ๋อ ไอ วี อี วี นะ อี วี stat โคตรน้อยไปเก็บกลับมาภารกิจต่อไปของเรานะครับคือต้องหาทางชนะโปเกมอนสักตัวครับตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่งอะชนะเหอะเรียกว่าไม่โผล่มารอบที่ผมกากจังมาข้างบนนั้นเหมือนมีอะไรอยู่มันเหมือนว่าเป็นหมู่บ้านอะเออลองไปดูไหมเผื่อจะเจออาหารเพราะคือแบบเอาผมกินอาหารโปเกมอนได้เฮ้ยผมกินเบอร์รี่โปเกอ่ะผมเพิ่งรู้ว่าผมกินเบอร์รี่ของโปเกมอนได้เนี่ย เฮ้ยเอาโอ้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 ติด Wither เฮ้ยผมกินเบอร์รี่โปเกมอนได้ด้วยเหรอถามจริงอ่ะได้ก็ได้ข้างบนโอ้โหแล้วกูเห็นแก๊งล็อกเก็ตไอเวนข้างในนี้มีอะไรโอ้โหตัวอะไรเต็มไปหมดไม่ก็ไม่รู้เอ้ยนี่ไงอาหารขออาหารก่อนนะเดี๋ยวค่อยคุยกันว่าจะเอาอะไรขออาหารก่อนอันดับแรก โอ้ตรงนี้มีธงมีทานมีของทุกอย่างเต็มไปหมดเลยที่นี่คนเป็นบ้านเราเนี่ยนะขอสร้าง waypoint ไปก่อนนะครับเราจะได้แบบว่ากลับมาตรงจุดนี้ได้ในนี้มีอะไรโอ้โหมีเอาหงอาหารชุดกล่องชุดกอดเต็มไปหมดสุดยอดทำไม่ได้อย่างนี้สิวะของก็ดูดีใช้ได้นะไม่รู้ว่าดูดีจริงหรือเปล่าแต่ใช้ได้อยู่ใช้ได้ใช้ได้ภารกิจต่อไปของเรานะครับก็คือการตามหาว่าผมผมผมจะฟาร์มเวลที่ตัวครั้งนี้จากไหนคือปกติถ้าเกิดเราอยู่ใกล้ๆแถวนี้ใช่ป่ะมันควรจะมีแบบพวกเวลแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้แม่งโผล่มาเวลสิบกว่าจะให้ทองเงี้ยสู้ยังไงครับพี่กูถามจริงนี่เรือใครไม่รู้เข้าก่อน ข้างในเหมือนมีกัปตันกะลาสีเรืออยู่ ใช่ไหมเอาไม่มีอันนี้อะไรอ่ะซึ่งดูไม่ดูไม่น่าจะมีอะไรข้างในเฮ้ยมีมีอะไรอยู่ข้างในไหมมีกล่องมีกล่องมีกล่องมีมีโปเกมอนโอ้โหมีมีเบ็ดว่ะมี good rod เฮ้ยมี good rod ที่มันได้จังซี่ นี่นี่เอาปลามาด้วยมาทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ครับตบคอยคิงอ่ะผมเจอคอยคิงแล้วโอ้โหโอ้โหดูมันว่ายน้ำวิ่งตบยังไงต้องว่ายเร็วขนาดนี้มาไอ้หนุ่ม มาไอ้หนุ่ม ในที่สุดได้ตัวสู้สักทีไป ควร ลองพยายามอย่าให้คอยคิงมันใช้ท่านั้นได้นะครับใช้ท่ากระเสือกกระสนคือถ้าเกิดมันใช้ท่ากระเสือกกระสนได้เมื่อไหร่กูตายมันได้ตบผมทีเดียวตายได้คือต้องแบบพยายามอย่าให้มันใช้ท่ากระเสือกกระสนได้ได้อะ ไปเรื่อยๆ ขวนเรื่อยๆน้องขวนเรื่อยๆเออขวนไปขวนเร็วๆขวนเร็วถ้ายังไม่อยากตายขวนเร็วๆพี่ตองแกขวนขวนมันขวนเร็วๆ ขวนอีก ขวนเข้าไป อีกที โอ้โห เรียบร้อยแม่ นึกว่าจะตายแล้วขอให้อย่ามีโปเกมอนปลาตัวไหนสักตัววิ่งมาจ้วงแล้วนะโอเคครับเขาถือว่าโชคดีของเรานะฮะนี่ขนาดนี่ขนาดตีคอยคิงไปเวลคือไม่ขึ้นเลยไม่กระดิกเลยนี่คอยคิงเวลโอ้ยปิกาจูเผาปิกาจูเวลเจ็ดต้องเผาเผาไปเลยเผาไปเลยที่ตัวของเงี้ยเผาเออเผาอีกเย้เผาอีกมันทำให้ Attack เรา decrease นะครับเพียงนั้นก็คือว่าทำให้พลังโจมตีเรา decrease แต่ Ember เนี่ยมันเป็น special attack เลยก็คือแบบเป็นพลังโจมตีแบบ special โอ้โหฆ่าปิกาจูแต่แรกก็จบแล้วเนี่ยไปฆ่าตัวอะไรก็ไม่รู้นะให้อะไรก็ไม่ให้กินเบอร์รี่กันเบอร์รี่นี่ไม่แบ่งโปเกมอนนะเอามากินเองโอ้โหแถวนี้โอ้เวลสิบไม่รู้จะสู้ได้ไหมไม่มั่นใจขอลองหน่อยแล้วกันอะปิกาจูอีกแล้ว เอาวะโอ้โหพิกาจูไฟฟ้า ผมติด Paralyze เอาไม่เป็นไรมันติด burn ด้วยอ่ะเอากูตาย ยังไม่สามารถไหวครับยังไม่สามารถสู้ได้แต่อย่างน้อยผมก็ชนะโปเกมอนอันหนึ่งแล้วภารกิจต่อไปหาหมู่บ้านครับ Find Village มันเขียนอยู่ภารกิจ Find Village อ่ะหาหมู่บ้านกันคือวันนี้ไม่ว่าจะทำยังไงครับผมก็ต้องทำการเปลี่ยนร่างเจ้าฮิโตโฮเงะผมให้มันกลายเป็นร่างต่อไปให้ได้ครับอันนี้คือสิ่งที่ผมต้องการจริงๆเฮ้ยผมเจอหมู่บ้านแล้วผมเจอหมู่บ้านแล้วคือเรากด map ใช่ไหมทุกคนเราจะเห็นว่าหมู่บ้านมันอยู่ทางซ้ายบนเว้ยอ่ะตรงนั้นแหละไปเลยหมู่บ้านเฮ้ยในที่สุดก็เจอหมู่บ้านในที่สุดผมได้ฮิวฮิโตโฮเงะผมกลับมาสักทีแม่ เฮ้ยเจอนี่เบอร์รี่เก็บก่อน เฮ้ยหมู่บ้านหมู่บ้านจริงด้วย มาภารกิจเสร็จครับเจอหมู่บ้านโอ้โห ไม่ได้อย่างนี้ดูวะอุ้ยแถวนี้โปเกมอนแมลงเยอะเลยครับ อ่าภารกิจได้หมู่บ้าน ขอไปฮิวตัวนี้ก่อนนะแล้วค่อยนอนอันนี้โปเกมอนแมลงเยอะด้วยครับสบายเก็บเวลสบายเลยคุณจอยฮิว นั่นคือมันมีเพลงอ่ะไม่มีเพลงประกอบตลอดอ่ะ โคตรมันนี่มีอะไรอ๋อรวมของสารพัดอย่างนี่แหละที่ต้องการมาครับส่วนแอปพิคอนก็ปลูกไปครับปลูกเลยแถวๆนี้แหละเดี๋ยวเผาเหล็กรอกันหน่อยนะครับเพราะต้องสร้าง anvil ด้วยนะเผาเหล็กเผาเหล็กรอกันหน่อยชึบชึบชึบเผาเหล็กเผาเหล็กอ่าป่านี้น่าจะพอมีโปเกมอนแมลงอยู่นะครับอันนี้สีขาวแอปพิคอนสีขาวนี่ไงโปเกมอนแมลงโดนกูไอ้น้อง ไม่รู้เวลเท่าไหร่แต่แพ้ทางไอ้น้องโดนโอ้โหทันทีเดียวจอดทำไมได้อย่างนี้ดูวะ นะตัวไหนแมลงตัวนี้ไม่ใช่โปเกมอนแมลงกับพืชเนี่ยรักเลยอันนี้เวลแปดอันนี้เวลแปดพอได้อยู่มั้งพอได้อยู่มั้งแอมเบอร์โอ้ย Quick Attack ว่ะไหนโจมตีมันแอมเบอร์โอ้โหติดไฟทำไมได้อย่างนี้ดูวะนี่แหละสมเป็นโปเกมอนผมหน่อยติดไฟกันหน่อยถ้าป้องกันครับเพิ่มป้องกันป้องกันธรรมดาไม่ได้หรอกครับน้องของพี่มันต้องป้องกันเวท บังอาจใช้ป้องกันธรรมดาสู้ไอ้นี่ท้าทายแล้วคือตอนนี้ผมตั้ง waypoint หนึ่งที่คุณจอยนะเว้ยก็คือโปเกเซ็นเตอร์อ่ะผมต้องตั้ง waypoint หนึ่งอ่ะไปที่คุณจอยเลยนะครับพอผมตั้งไว้ใช่ป่ะเพราะว่าผมจะตายเมื่อไหร่ผมก็สามารถกลับมาได้เว้ยอันเนี้ยคือสิ่งที่จำเป็นมากครับแต่ผมอยากจะหาโปเกมอนธาตุอื่นด้วยใจจริงคืออยากจัดทีมเลสนะรู้จักทีมเลสใช่ไหมว้าว waypoint stone มาทำไมไม่รู้เพราะกู warp ได้ดูดิในนี้มีอะไรไหมมีโปเกโอ้มี Ultra Ball ขายด้วยวะมาครับหลังที่เรานอนมาตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้วผมว่าน่าจะหาโปเกมอนที่มันเป็นโปเกมอนได้ง่ายๆได้มากกว่าเดิมมั้งตัวแหละโอ้โหท้ากูสู้อีกแล้ว คือคือเวลเวลมึงยี่สิบท้ากูสู้ บ้าเปล่ามี Tail Whip เนี่ยนะใช้ Tail Whip ให้พลังป้องกันผมลด Quick Attack ทีเดียวกูตายแน่เลยวะมันเตรียมแล้วครับมันเตรียมแล้วครับมัน Tail Whip รัวๆมัน Tail Whip รัวๆว่าตายเนี่ยทำให้ตายใจทำให้ตายใจมันใกล้ตายแล้วมันทำให้ตายใจ เฮ้ยได้วะได้วะเฮ้ยเวลเก้าโอ้ย take all ไปดิครับแต่ตอนนี้ผมทำการขอปั๊มเวลโปเกมอนก่อนนะครับไปปั๊มเวลแป๊บ โอ้ยได้ท่า Dragon Beat มาแล้วแทนอะไรดีโกลไปท่า noob มาครับภารกิจรังแกโปเกมอนเวลน้อยกว่าเริ่มต้นโอ้โห เฮ้ยปิปปี้ตัวนี้ถ้าเกิดฆ่าได้นี่ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มกระฉูดนะครับปิปปี้บอกเลยถ้าฆ่าได้นะเพราะว่าพลังป้องกันมันหนามากเลือดมันก็หนาคือหนาทุกอย่างอ่ะเนี่ยมันฮิวได้ด้วยอ่ะทุกอย่างปิปปี้ธาตุเอ้ยปิปปี้ธาตุ fairy นี่หว่ามังกรใช้ไม่ได้ผลลืมไปโอ้โหถ้าโจมตีไม่น่ามีนะครับไอชิบหายแล้วมีท่าให้ผมตีตัวเองโคตรซวยโคตรซวยไอ้ปิปปี้โอ้โห โอ้โห confusion อีกโอ้ฟิวปิปปี้อืมเผาฮิวโอ้โหบ้าบ้าไปแล้วบอกเลยเล่นเล่นจนของหมดอะเล่นจน พี พี หมดอะรอบเนี้ยปิปปี้เอ็งอย่าบ้าเพื่อนเอ็งอย่าบ้าถ้าฆ่าได้อะ อี เอ็กซ์ พี กระฉูดครับแต่อย่าบ้าปิปโอ้ปิปปี้ไอ้โง่อ่ะกู confuse อีกแล้วมีฮิวไหมลืมไปมีฮิวป่าวะสักอันเนี่ย potion อยู่อ่าไอ้น้องแดกกูไม่ได้หรอกโอ้โหมันฮิวได้ด้วยเหมือนกันผมจะฮิวจนมันเต็มอ่ะมันฮิวจนมันเต็มอ่ะโอ้ potion นี่จะฆ่ามาได้ไม่ได้ไอ้ไอ้ปิปปี้เนี่ยทำร้ายตัวเองอีกแล้ว โอ้มันฮิวอีกแล้ววันนี้ทั้งวันอ่ะอ่ะกูไม่จบอ่ะมึงอยู่กับกูทั้งวันอ่ะวันเนี้ยโอ้โห พี พี หมดเล่นจน พี พี หมดอ่ะคิดดู ดูที่ความพยายามผมมันจะขนาดไหนตายเฮ้อะปิ๊ปปี้ตายเฮ้อะอืม ใกล้ตายแล้วใกล้ตายสักทีอ่ะ ตายเฮ้อะสองครั้งครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย จบ ตายสักทีสมใจอยากสมใจอยากโอ้โหกูตายโอ้โหมีคนสอท้าต่ออีกบ้าเปล่า อ่ะโอ้โหมึงเพิ่มพลังป้องกันอีกแล้วมึงเพิ่มจังว่าพลังป้องกันเนี่ยโอ้โห กูท้อ โอ้โหทีเดียวกูตายคิดที่เข้าฮิต กูท้อ เฮ้ยคิวโบนว่ะเฮ้ยคิวโบนน้อง ตาย เวลสิบสี่แล้วครับเวลสิบสี่แล้วครับอีกสองเวลครับผมว่าช่วงนี้ผมน่าจะรักคุณจอยแน่เลยผมกลับมาหาคุณจอยบ่อยๆนะคือแบบผมกลับมาหาคุณจอยบ่อยมากคุณจอยนี่แบบน่าจะคิดถึงผมแบบอย่างยิ่งยวดเฮ้ยโปเกมอนตำนานเกิดซามันเซนต้าตัวอะไรวะไม่รู้แต่ผมไปผมว่าน่าจะน่าจะยังไม่ถึงเวลาจับมันเอาจริงนะผมว่ายังไม่ถึงเวลาจับมันมันมีโปเกมอนตำนานเกิดเว้ยที่ forest เนี่ย forest biome forest biome อยู่ไหน forest biome forest biome อยู่ตรงฝั่งนี้โปเกมอนตำนานเกิดหรอโปเกมอนกูยังไม่มีเลยอ่ะไปดูได้ไหมไปดูได้ไหมไปดูเฉยๆ ในเมื่อผมทำอะไรตำนานไม่ได้ขอมาตบนกคู่แล้วกันนะ <laughs> เสียใจ ขอตัดโปเกมอนเซ็นเตอร์หน่อยเถอะนะผมขี้เกียจตัดไม้เอาจริงๆผมขอตัดโปเกมอนเซ็นเตอร์แป๊บแล้วก็เอามา เอ้ยเตาเผากูอยู่ไหนวะผมว่าเตาเผาผมทิ้งไว้ตรงนู้นแน่เลยตัวอะไรวะเนี่ยเอ้ยดูเป็นแมลงน่าจะเป็นแมลงแน่นอนขอเผาหน่อยแล้วกันนะครับบาบแมลงจริงด้วย level up ชัวร์ๆถ้าเกิดตบแมลงตัวนี้ได้เวลสิบแปดด้วยแมลงอ่ะอุ้ยอะไรแล้ววะอะไรแล้ววะทำอะไรอะทำอะไร ไม่ไม่ up ว่ะครับ ก่อนไปเอาเตาเผาขอมาตรงนี้ก่อนได้ค้อนด้วยนะครับตอนนี้อลูมิเนียม hammer ไม่ได้อย่างนี้ดูวะเตาเผาอันนี้เตาเผาฟรีอันนี้เตาเผาฟรีเดี๋ยวค่อยมากลับมาเอาแล้วกันนะเจอเตาเผาแล้วครับ <laughs> หลังจากที่หาแทบตายหาตั้งนานไม่เจองงมากมาเตาเผาอยากรู้ว่าขวานมันถ้าเกิดผมกด shift มันจะตัดต้นไม้หมดไหมหมดขอบคุณครับแม่ประหยัดการตัดต้นไม้ไปได้เยอะเลยนะฮะคือถ้าเกิดผมใช้ขวานเนี่ยกด shift แล้วตัดต้นไม้เนี่ยคือไม้หมดเลยเว้ยดูดิโอ้ยนี่แหละสวรรค์สวรรค์ของนักตัดสวรรค์ของนักตัด ขอบคุณครับแม่โอเคผมขอดู anvil หน่อยนะฮะว่า anvil มันทำยังไง anvil ที่แบบเอาไว้ตีทั่งโปเกมอนทั่งโปเกมอน anvil โอเคผมรู้แล้วอ่ะก็ทำ anvil นะครับ anvil ก็คงทำไม่ยากนี่เจ็บเจ็บเจ็บเรียบร้อยครับ anvil มี hammer แล้วมี anvil แล้วต่อไปทำแผ่น disc ครับ iron disc แล้วก็รอเผารอเผาเปิดแกง rocket อยู่ข้างหน้าบ้านวะโอเคมาขอเอาสมุดเช็ครายชื่อก่อนว่าต้องทำอะไรต่อสร้าง anvil โปเกหนึ่งโปเกบอล list อ๋อโปเกบอล list ก็ต้องใช้ apricorn นะครับ apricorn ตอนนี้คือมีน้อยมากขอเตรียมปลูกก่อนผมต้องทำการนั่งฟาร์ม apricorn สีดำกับ apricorn สีเหลืองเออเฮ้ยไอตัวนั้นนี่ว่าโปเกมอนพืชผมว่า level up ชัวร์ถ้าเกิดตบไข่ได้มาไอไข่โง่เองตายโอ้โหมันตบแรงอยู่นะอืมในไข่โง่เองตายคือถ้าเกิดร่างร่างมันอะถ้าเกิดผมจับมันได้แล้วร่างสองมันโหดมากอ๋อนึกว่าจะได้ไม่เบลไม่ up ด้วยถ้าถ้าผมจับมันอะแล้วจับร่างสองมันอะมันโหดมากไม่อยากรอจับร่างสองมากกว่าจับร่างแรกมันมันต้องใช้ redstone อัปเกรดอะทุกคนถ้าผมจะไม่เปลี่ยนใช้ redstone กลายร่างแล้วผมขี้เกียจไปหา redstone ไงเออเรียบร้อยเวลสิบหกแล้วเว้ย เวลสิบหกแล้วเว้ยกลายร่างเว้ย โย โย่ไอหนูกลายร่างไอหนูกลายร่าง yeah yes เรียบร้อยครับผมชามิเลียนครับกลายร่างโอ้โหให้มันได้อย่างนี้ดูวะกลายร่างรู้สึกเท่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยขอตัดต้นไม้แถวนี้ก่อนนะครับผมกะว่าจะเอาแถวนี้นี่แหละเป็นโอ้โหเป็นที่ทำฟาร์ม apricorn ของเราก็คงไม่ได้ที่ไหนหรอกตรงแถวนี้แหละนะขอเตรียมทำขวานก่อน apricorn สีเหลืองโอเคมาอุ้ยเอ้ยทำไมตรงนี้มันมีกล่องอยู่บนต้นไม้เหรออุ้ยกล่องอยู่บนต้นไม้อันนี้กล่องพิเศษนี่ว่ามันคือกล่องแอบครับกล่องที่อยู่บนต้นไม้แล้วก็ให้ผมมาเป็นเจ้าซันเพชรนะครับก็คือว่าสามารถที่จะอู้อู้ อู้ความสามารถมันโคตรเจ๋งอะเอาวะเอาวะอู้อู้ดูความสามารถดิเท่เท่ เอาวะความสามารถซันเพชรความสามารถมันตึงว่ะตึงเกินอันนี้ขอปลูก apricorn ก่อนนะครับ apricorn ก็สีเหลืองกับสีดำนะครับอย่าลืมเราก็ต้องปลูกสองอันสีเหลืองกับสีดำนี่สีดำสีเหลืองโอเคตั้งแต่เป็นตัวนี้นะครับเราก็มีพลังโจมตีที่เยอะขึ้นนะครับเพราะมันกลายร่างคือพลังโจมตีเยอะขึ้นนะเว้ยเนี่ยประมาณเนี้ยปั๊บเรียกว่าเจอใครหน้าไหนตอนนี้ไม่กลัวแล้วครับเริ่มแบบเริ่มปีกกล้าขาแข็งไอ้น้องอ่ะขอปลูก apricorn ก่อน part นี้กูทำฟาร์ม apricorn ได้แล้วกันนะได้ดูดูดีมีอะไรทำหน่อยก็ เอส สาม จี เพื่อดูด้วยนะครับว่าตอนเนี้ยเราอะปลูกอยู่ chunk ไหนบ้าง เนี่ยเนี่ยพอมันอยู่คนละ chunk อย่างนี้ใช่ป่ะก็สามารถปลูกแบบนี้ได้เลยปลูกแบบปลูกชิวๆอะครับเพราะว่ามันจำกัดมันจำกัด chunk แล้วไม่กี่ต้นเองมั้งถ้าผมจำไม่ผิดมันจำกัด chunk แล้วแบบต้นแบบน้อยมากอะที่จำกัดอะเออเอาฟ้าผ่าอัดหน้ากูขอตัดต้นไม้แถวนี้หน่อยอันนี้ออกมาน้องปลูกไว้ปลูกแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราใช้บันไดนะครับในการต่อตัวขึ้นไปเพื่อเก็บนะครับเฮ้ยไม่ต้องแบบกังวลมากเรื่องการเก็บปกติที่เก็บก็คือเราต้องแบบปลูกเป็นแถวๆใช่ไหมอันนี้คือเราเราขึ้นมาข้างบนเพื่อเก็บเลยนะจะได้แบบง่ายดีนะครับเดี๋ยวใช้บันไดต่อตัวขึ้นมาบนต้นไม้เอา <laughs> น่าจะง่ายกว่ามาครับตอนนี้สิ่งที่ผมเรียกว่า Basic Apricorn Farm ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ขอรวมขอรวมในเหอะเกาะคือแบบมันไร้ประโยชน์มากขอเอามารวมก็ได้นะเดินขึ้นอย่างนี้ใช่ปะเพื่อขึ้นไปเก็บ apricorn เป็นไงง่ายปะผมบอกแล้วการเก็บ apricorn เนี่ยไม่ต้องคิดคิดไม่ต้องคิดมากครับเดินอย่างเงี้ยขึ้นไปแล้วเก็บเลย ต้องงี้ดูวะสบายอย่างเงี้ยเดินขึ้นมาแล้วก็เก็บแบบเนี้ยโอ้โหสบายสบายจัด เนี่ยผมบอกแล้วทำแบบนี้สบายกว่าการที่แบบต้องมานั่งแบบเดินทีละรอบสองรอบอะไรเงี้ยอันนั้นอันนั้นลำบากอันนี้สบายมาปลูกไม่ได้แล้วครับปลูกได้แค่นี้แหละเต็มแล้วเรียบร้อยจ้ามากับโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับโปเกมอนเซ็นเตอร์นี่คือจุดฟาร์มของเราชั้นดี มา ขอเผาหน่อยแล้วกันนะปั๊บ Iron Disc อ๋อ Iron Disc คือต้องเอามาตีวะเอ้ยตีได้เลยเออลืมไป Iron Disc ตีได้เลยแล้วก็ต้องเผาเอาหินเผา cobblestone เผา cobblestone ลืมลืมใช้ cobblestone ทำปุ่มนะครับอันนี้ผมลืมไปเลยว่าเคยต้องใช้แล้วต่อไปก็ต้องใช้เจ้า Apricorn เผาเออต้องเผา Apricorn ด้วยเนี่ยลำบากขี้เกียจเผา Apricorn มากมี waypoint ใช้เป็นประโยชน์นะครับ Apricorn นี่โอ้โห ผมบอกแล้วสบายนี่ก็ตีเหล็กครับตีไปเรื่อยๆตีแบบเร็วๆรัวๆเรื่อยๆปั๊บได้แล้ว Iron Base อันหนึ่งต่อไปก็ Apricorn เผานะครับ Ultra Ball ขอตีหน่อยงั้นก็ part นี้ก็ได้ Ultra Ball มาอีกอันหนึ่งลูกหนึ่งอ่ะง่ายๆปั๊บ Ultra Ball ลูกหนึ่งครับ Ultra Ball แปะอันนี้แปะแล้วก็ปุ่มปุ่มปุ่มเอาปุ่มปุ่มไม่ได้ครับทำปุ่มกันเรียบร้อย Ultra Ball หนึ่งลูกโอ้โหภารกิจเสร็จอีกหนึ่งครับ create one โปเกมอนเรียบร้อยภารกิจต่อไปซื้ออะไรบางอย่างจาก shopkeeper ครับก็คือเราหาเงินไปซื้อจาก shopkeeper เงินก็หาไม่ยากครับก็คือเอาพวกนี้แหละไปขายนะครับที่ผมคิดว่าไม่น่าจะได้ใช้ก็ขายไปก่อนเพราะว่าของหาง่ายเดี๋ยวเราบินได้แล้วเนี่ยเงินมันจะแบบเริ่มฟูแล้วนะก็นี่ครับขายครับ sell elixir ขายไปเถอะนี่อะไรอีเทอร์ขายภารกิจของเราคือซื้อของใน shop อันนึงครับซื้อ Ultra Ball แล้วกันนะอันนึงเรียบร้อยอุ้ยคือของขายมันเยอะอยู่นะเนี่ยดูดิอันนี้ขาย ที เอ็ม ป่ะขายขนมปังขายขนมปังโอเคโอเคใน part แรกผมว่ามันก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับสำหรับ part แรกก็ part นี้จบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่กดไลค์ก็ขอบคุณมากๆนะครับอยากให้ผมทำอะไรใน part ต่อไปคอมเมนต์ไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้เจอกันครับ bye